ครับแล้วก่อนที่เราจะไปชมการสาธิตการใช้งานนะครับ ช่วงท้ายเนี่ยบอกไว้นิดได้ไว้นิดนึงนะครับผมมีเคล็ดลับในการซื้อเครื่องมือดีๆนะครับเป็นเจ้าของเครื่องมือดีๆได้ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ รอชมช่วงท้ายนะครับ สวัสดีครับพบกับ Easy Review by เต้ สี่สาม เอ็ม อี นะครับวันนี้มีเครื่องมือตัวใหม่นะครับที่เพิ่งซื้อมามารีวิว แบ่งปันความคิดเห็น ให้เพื่อนๆสาย DIY ได้รับชมกันนะครับเป็นสว่านโรตารี่ไร้สายนะครับของ Bosch รุ่น GBH หนึ่งแปดศูนย์ LI อ่ะทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทดลองใช้กันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับที่ผมจะพูดให้ฟังแต่ว่าสเปคโดยละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแทรกให้เป็นตารางแล้วกันนะครับ อ่ะ ลองเปิดดูกันเลยนะครับ รุ่นนี้ที่ผมซื้อมามันจะเป็นตัวสว่านเปล่าๆนะครับสว่านโรตารี่ นะครับ ในกล่องก็จะมีแค่ตัวสว่านอย่างเดียวนะครับแล้วก็ คู่มือนะครับพิมพ์เป็นกระดาษอ่อนๆมานะครับ มีทุกภาษารวมทั้งภาษาไทยด้วยนะครับ มาให้แต่ตัวคู่มือเนี่ยสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้มันจะราคาประหยัดนิดนึงนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีตัวชุดแบตเตอรี่ ของ Bosch ในระบบ สิบแปด โวลต์อยู่แล้วนะครับระบบแบตเตอรี่ของ Bosch เนี่ยจะมี สิบสอง โวลต์ สิบแปด โวลต์ แล้วก็ สามสิบหก นะครับ อ่า ซึ่ง สิบแปด โวลต์เนี่ยถือว่าการใช้งานทั่วไปนะครับจนถึงกึ่งมืออาชีพเนี่ยผมว่าเหลือเฟือเลยนะครับ จากเดิมตัวเก่าที่ผมมีอ่าตัว จี เอส บี หนึ่งแปดขีดอีก หนึ่งแปด วี ขีดห้าศูนย์ นะครับก็เป็นตัว สิบแปด โวลต์เหมือนกันนะครับ ก็เลยสามารถนำแบตเตอรี่มาใช้กับเซตนี้ได้นะครับ เพราะว่าตัวเก่าผมมีแบตอยู่ทั้งสองตัวนะครับการใช้งานเนี่ยแบตห้าแอมป์ที่ผมมีอยู่ตัวนี้นะครับเหลือๆครับใช้เกือบทั้งวันยังไม่หมดเลยนะครับ อ่ะ เรื่องของเรื่องคือที่ซื้อสว่านโรตารี่มาเพิ่มอีกตัวนึงเนี่ย เนื่องจากพอเราเจาะงานปูนหนักๆจริงๆเนี่ยมัน ไม่สามารถจะเจาะได้อย่าง คล่องตัวนะครับแล้วก็คือใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับสำหรับ สว่านตัวเล็กแบบนี้นะครับถึงแม้มันจะมีฟังก์ชันเจาะกระแทกนะครับแต่ว่าในคู่มือเนี่ยมันจะระบุไว้แค่ว่าสามารถเจาะอ่าเป็นลักษณะผนังปูนผนังอิฐมอญอย่างเงี้ยนะครับ ยังเชียร์เขียนว่ามาซอนนี่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าในการเจาะผนังปูนแข็งๆเนี่ยหรือว่าผนังพวก precast หรือว่าคอนกรีตเนี่ยสว่านโรตารี่คือคำตอบนะครับอ่ะเดี๋ยวสเปคเบื้องต้นนะครับอ่าเป็นระบบแรงดัน สิบแปด โวลต์นะครับแรงกระแทก สอง จูลนะครับ น้ำหนักตัวเปล่าไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ สองจุดสาม กิโลนะครับ อัตรากระแทกนะครับ ศูนย์ถึงห้าพันหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีนะครับความเร็วพิกัดอยู่ ศูนย์ถึงหนึ่งพันแปดร้อย รอบนะครับต่อนาที แนะนำให้ใช้แบตเตอรี่ ขนาด สาม แอมป์ขึ้นไปนะครับ ผมมีอยู่แล้ว ห้า แอมป์สบายๆนะครับ การใส่แบตเตอรี่ก็ต้องเอาด้ามหลบไปนิดนึงนะครับ ด้ามจับนะครับ น้ำหนักไม่รวมแบต สองจุดสาม โล พอรวมแบตเข้าไปนะครับ แบตน้ำหนัก ศูนย์จุดหกสอง โล ก็ประมาณ หก ขีดนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ สองจุดเก้า เศษๆก็ สาม โลนะครับ ในกล่องมีสว่านคู่มือแล้วก็มีแค่ตัว เสากะระยะนะครับมาให้นะฮะ สามารถปรับโหมดการทำงานได้ สาม โหมดนะครับ ก็คือโหมดเจาะธรรมดานะครับ นี่นะครับ โหมดเจาะกระแทกนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ไปจะเป็นจุดที่ใช้ในการสกัดนะครับนะครับ เพียงแต่ว่าตำแหน่งเนี้ยมันจะล็อกไม่ได้นะครับ อ่าเสียงก็ประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้ผมพยายามหา เรื่องของเสียงรบกวนนะครับ ว่ามันใช้ระดับความดันของเสียงเนี่ยเท่าไหร่ไม่มีนะครับ แต่ ถ้าเป็น ตัวเดิมเนี่ย เคลมไว้ว่านะครับอ่าตัวนี้เป็น จี เอส บี สิบแปด นะครับ จะอยู่ที่ดังสุดก็คือ เก้าสิบเก้า เดซิเบลนะครับ อ่าสำหรับ เขาเขียนไว้ว่า sound power นะครับ level แต่ถ้า sound pressure นี่คือแรงดันเสียงที่เราได้ยินเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบแปด เดซิเบลนะครับ อ่าแต่ไม่ได้ระบุไว้นะครับว่าอ่าอ๋อระบุนะครับว่าเป็น เป็น ดี บี เอ นะครับก็คือ เป็นระดับเสียงที่หูมนุษย์ทั่วไปได้ยินนะครับ อ่ะถ้างั้น เดี๋ยวผมลองวัดเสียงรบกวนให้ดูคร่าวๆก่อนดีกว่านะครับ โดยใช้แอปมือถือเนาะ ครับระยะห่างของไมค์และสว่านอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับ อ่าทีนี้ผมจะลองให้ดูทีละโหมดนะครับ อ่ะจอดับอีกแล้ว อ่า โหมดเจาะธรรมดานะครับ ประมาณ หกสิบหก เดซิเบลนะครับ อันนี้ no load นะครับ ก็คือไม่มีภาระนะครับ อ่า ก็คือไม่ได้เจาะอะไร อ่า โหมดเจาะกระแทกนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ เดซิเบลนะครับ ต่อมาโหมดสกัดนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ เดซิเบลนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูเจ้าตัว จี เอส บี หนึ่งแปด นะครับ อืม นะครับ อันนี้เป็นโหมดสกรูนะครับ อันนี้โหมดเจาะนะครับ อันนี้โหมดเจาะนะครับ อันนี้โหมดกระแทก โอเค ในส่วนของระดับเสียงรบกวนเนี่ย จริงๆว่าถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การวัดเสียงด้วยแอปของโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ ทำได้แค่เปรียบเทียบนะครับ แต่ว่าไม่สามารถอ้างอิง ได้เต็มที่นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ ไมโครโฟนที่สำหรับใช้ในการในงานวัดเสียงนะครับ มันก็จะตอบสนองหลักๆก็คือเสียงของเสียงการพูดนะครับของคนเป็นหลักนะครับ ครับก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของการลองทดสอบการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผม มีทิปให้นิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ คุณพ่อบ้านสาย DIY ทั้งหลายนะครับ การเลือกซื้อดอกสว่านที่เป็นดอกสว่านสำหรับสว่านโรตารี่นะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับ มันจะเป็นลักษณะที่เป็นร่องอย่างนี้นะครับ ส่วนดอกสว่านทั่วไปเนี่ยนะครับ ที่เป็นดอกเจาะคอนกรีตเหมือนกันเนี่ย ก็จะเป็นท้ายเรียบๆธรรมดานะครับ ความแตกต่างก็คือสว่านโรตารี่เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะมีมาตรฐานก็คือเนี่ยสามารถ ใส่ดอกเข้าไปนะครับ อืมแล้วล็อกได้เลยนะครับ จะไม่หลุดนะครับ อ่า เวลาออกก็ปลด ออกแค่นี้เองง่ายนะครับ สะดวกรวดเร็วมากนะครับ ก็ใครไม่แน่ใจนะครับ เวลาไปซื้อที่ร้านอุปกรณ์ร้านเครื่องมือนะครับ ก็บอกพนักงานเขาแล้วกันนะครับ ว่าเป็นขอเป็นดอกสว่านโรตารี่นะครับสำหรับใครที่ใช้สว่านโรตารี่อยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองทดสอบหน้างานกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย
เดี๋ยวผมจะลองเจาะด้วยดอกสว่านนะครับ ขนาด ห้ามิลลิเมตรนะครับ ตอนนี้จะเป็น จี เอส บี นะครับ ตั้งโหมดกระแทกเหมือนกัน ดูนะครับ ดอกเล็กๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ พอเจาะได้แต่ว่า มันจะต้องใช้ กำลังนิดนึงนะครับ พอตอนช่วงที่ลึกๆแล้วเนี่ย อ่ะ ตอนนี้ เป็น GBH หนึ่งแปดศูนย์ LI นะครับ โรตารี่ เห็นได้ชัดนะครับว่า ไวกว่ากันเยอะเลยนะครับ เจาะเข้าไปนิ่มๆเลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นการใช้งานในเบื้องต้นนะครับของสว่าน Bosch นะครับ GBH หนึ่งแปดศูนย์ LI นะครับ
มาถึงในช่วงท้ายนะครับ ที่เราจะมาสรุปกันคร่าวๆนะครับ ก็หลังจากที่ทุกท่านก็เห็นแล้วนะครับ ดูจากการใช้งานจริงเนี่ยในการทดสอบการเจาะผนังปูนนะครับ ยังไงแล้วสว่านโรตารี่ก็ได้เปรียบมากๆนะครับสำหรับสว่านกระแทกธรรมดานะครับ เพราะว่ามันสามารถในสเปคเนี่ยระบุว่าสามารถเจาะคอนกรีตได้นะครับ ก็สว่านไร้สาย Bosch นะครับ GBH หนึ่งแปดศูนย์ LI เนี่ยรับรองตอบโจทย์การใช้งานระดับ DIY จนถึงระดับ กึ่งมืออาชีพได้เลยนะครับ ระบบ สิบแปด โวลต์ก็ให้ความแรงได้พอสมควรเลยนะครับ น้ำหนักก็พอได้นะครับ เรื่องเสียงรบกวนนะครับ ก็อย่างที่ให้ทดสอบไปให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าก็พอๆกันกับเจ้าตัว GSB หนึ่งแปด วี ห้าสิบ นะครับ ซึ่งก็เป็นสว่านไร้สายเจาะกระแทกได้นะครับ แต่ว่า ด้วยรูปลักษณ์การออกแบบของสว่านแบบนี้เหมาะจะใช้เป็น สว่านเจาะไม้เจาะอะไรทั่วไปนะครับ แล้วก็ ใช้เป็นไขควงทีนี้เนี่ยเวลาผมใช้งานถ้าผมใช้พร้อมกันสองตัวนี่ตัวหนึ่งใช้เป็นไขควงได้ก็หรือเป็นหัวบล็อกอย่างเงี้ยนะครับคร่าวๆ ก็สะดวกรวดเร็วนะครับ แต่ก็มี จุดหนึ่งนะครับที่แอบเสียดายนิดหน่อยนะก็คือตัว <laughs> กล่องกล่องใส่สว่านนะครับของเจ้า GBH หนึ่งแปดศูนย์ LI เนี่ย มันจะเป็นกล่องธรรมดาธรรมดานะครับเรียบๆนะครับ ทื่อๆเลยเป็นกล่องแบบโบราณ แต่ว่าถ้าเป็นของ จี เอส บี นะครับ สิบแปด วี มันจะเป็นกล่องแบบ stack นะครับ ซึ่งดูแข็งแรงหรูหรากว่ากันเยอะเลยนะครับ คือข้อดีของกล่องแบบ stack ตัวนี้นะครับ ก็คือเวลาวางซ้อนกันเนี่ยมันจะมีตัวล็อกนะครับ ชุดล็อก มันจะเป็นต่อกันเป็นโมดูลโมดูลเลยนะครับ เป็นของ Bosch ซึ่งของยี่ห้ออื่นก็มีนะครับ ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นของ Milwaukee หรือว่าของ DeWalt นะครับ อ่าแต่ส่วนตัวเนี่ยที่เลือกใช้ Bosch เนี่ยก็อันหนึ่งความน่าเชื่อถือแหละแล้วผมลองดูแล้วว่าประสิทธิภาพการทำงานค่อนข้างดีแล้วก็เสียง ค่อนข้างเบาเลยนะครับ อ่าแล้วก็พอมันมีระบบ แบตเตอรี่ของ Bosch แล้วเนี่ยมันก็ต้องไปของมันต่อแหละครับ เพราะว่า มันจะได้แบ่งกันใช้ได้นะครับแบตเตอรี่ แต่ถ้าสำหรับการใช้งานแบบรับงานจริงๆจังๆเลยก็อาจจะต้องมีสักสามลูกนะครับไว้สำรองนะฮะ แต่เบื้องต้นการใช้งานทั่วไปเนี่ยอย่างระดับเราๆระดับ DIY เนี่ยผมว่าเหลือเฟือครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัว จี เอส บี ตัวเนี้ยนะครับ ผมว่าอ่าแบต แบตตัว สอง แอมป์ ก็น่าจะเหมาะมือกว่า เพราะว่า มันจะน้ำหนักเบากว่านี้เยอะเลยพอดีพอดีของมันนะครับ น่าจะทำงานได้คล่องตัวกว่านะครับ ตัวนี้แบตที่มากับเซตนี้มันเป็นแบต ห้า แอมป์นะครับ ชุดนี้ราคาสูงพอสมควรนะครับ ก็แพงกว่าตัวนี้แหละเอาง่ายๆ แต่ว่าถ้ามีแบต ชุดนี้ G จี บี เอช ตัวที่เป็น full set ที่มีแบตและแท่นชาร์จเนี่ยก็ราคาพอกันนะครับสองตัวนี้ ในส่วนของเรื่องเสียงการรบกวนนะครับ เสียงของการทำงานเนี่ย ถ้าเทียบกับสว่านไฟฟ้าที่เป็นสว่านที่เราเสียบปลั๊กนะครับ เงียบเงียบกว่าชัดเลยนะครับ สว่านถ้าฟังจาก feeling นะครับ ผมว่าสว่านมือที่ผมมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวแรกที่ผมเคยซื้อมาใช้ อ่า ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ก็เป็นยี่ห้อมาตรฐานเนี่ยแหละ อ่า เสียงจะดังกว่าชัดเจนมาก ผมว่าน่าจะดังเกิน เก้าสิบ เดซิเบลนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้นะครับที่เราใช้ แอปโทรศัพท์มือถือวัดออกมามันอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เดซิเบลเนี่ย ก็อย่างที่เรียนให้ทราบไปในตอนการทดสอบนะครับ ตัวแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถวัดได้แค่เปรียบเทียบนะครับ ว่ามันดังมากน้อยกว่าหรือน้อยกว่า แต่ไม่สามารถอ้างอิงนะครับ ระดับเสียงที่แท้จริงได้นะครับ เนื่องจากไมโครโฟนของโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันมีช่วงการทำงานหลักๆ ก็คือช่วงความถี่ของเสียงมนุษย์เป็นหลักเสียงคนเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ความถี่ในช่วงอื่นที่ เป็นความถี่ที่หูอาจจะได้ยินนี่แหละเป็นเสียงรบกวนอื่นๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยไวนะครับทำให้ ระดับความดังของเสียงมันอยู่แค่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ แต่ถ้าฟังจาก feeling ผมเองเนี่ย มันก็อยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าๆนี่แหละ ก็ดังประมาณใกล้ๆกับถ้อยเสียรถนะครับนะ ก็ประมาณนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรื่องของการทดสอบเสียงรบกวน อ่า แล้วจากที่บอกกันไว้นะครับ ว่ามีเคล็ดลับนิดนึงกับการ เป็นเจ้าของเครื่องมือคุณภาพดีนะครับ มีทางเลือกยังไงนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยบางท่านถ้าเคยไปซื้อของอาจจะไปตามร้านเครื่องมือหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ไงเราก็ต้องจ่ายเงินสดนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวเจ้าสว่าน Bosch จี บี เอช ตัวนี้นะครับ ปกติผมเดินห้างซื้อเครื่องมือเนี่ย ผมส่วนใหญ่ผมเดินห้างนะ เพราะว่า อ่า มันมีให้เลือกง่ายกว่านะครับ แล้วก็แน่นอนแหละใช้บัตรเครดิตได้นะครับ ได้แต้มด้วย อ่า ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็นอย่างที่ Home Pro ผมก็เดินมาจากมา Home Pro เนี่ยเขาจะเห็นป้ายเลยเขียนไว้ชัดเลยว่า สามารถผ่อนชำระได้นะครับ แล้วก็ทำจ่ายที่อ่าเคาน์เตอร์แคชเชียร์ได้เลย แต่เนี่ยตอนนี้ล่าสุดนี้ที่ผมได้มาคือที่จากที่ไทยวัสดุนะครับ ตอนนี้ จากตอนแรกก็เทียบราคาที่อื่นมาก่อนด้วยนั่นแหละนะครับ ราคาทั้งใน ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ตามแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ อ่า Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ มาเจอดูแล้วที่ไทยวัสดุโอเคครับ แล้วก็เช็คแล้วว่ามีของนะครับ ก็เลยมาเอานะครับ ตัวนี้เพิ่มมาเป็นทางเลือกที่ดีครับ เพราะว่ามันไม่มี นะครับ แบตเตอรี่มาก็เลยประหยัดไปได้อยู่พอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้มาในราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็สอบถามกับทางพนักงานนะครับว่า ผมเชื่อว่าหลายท่านไม่รู้นะ ว่าที่ไทยวัสดุอ่ะมันผ่อนได้ด้วยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็เคล็ดลับง่ายๆครับทำให้เราสามารถได้เครื่องมือดีๆนะครับ อย่าง ผมมีบัตรอยู่สอง สองตัวที่สามารถผ่อนได้ที่ไทยวัสดุนะครับ บัตรใบแรก ต้องใช้วงเงินขั้นต่ำ แปดพัน นะครับ เนี่ยยอดยอดซื้อขั้นต่ำ แปดพัน ผ่อนได้สามเดือน หรือหกเดือนนี่แหละ อ่า แต่อีกใบหนึ่งนะครับ ขั้นต่ำ ห้าพัน แบ่งได้สิบเดือน เท่ากับผมได้สว่านพร้อมดอกแล้วก็อ c เซสซอรี่นิดหน่อยนะครับ ผมจ่ายแค่เดือนละห้าร้อยเศษๆนะครับ ก็ได้ สว่านได้เครื่องมือดีๆมาใช้งานนะครับ คุ้มค่านะฮะ ก็เนี่ย คุ้มไม่คุ้มก็เนี่ยครับ อย่างผ้าม่านข้างหลังนะครับ หรือผ้าม่านบ้านผมทั้งหลังเลยเนี่ย ผมก็ติดตั้งเองนะครับ ก็ซื้อรางผ้าม่าน สำเร็จรูปมานะครับ วัดขนาดนี้พอดีกะวัดระยะอะไรแล้วก็ ค่อยๆทำไปนะครับนะบ้านเราเอง เรื่องของเครื่องมือนะครับ ก็ก็เคยมีประสบการณ์บ้างแหละ ซื้อเครื่องมือที่คิดว่าเฮ้ยเราไม่ใช่มืออาชีพเรา ไม่ต้องใช้ของดีมากก็ได้แหละอะไรเงี้ยครับ บางครั้งมันเสียน้อยเสียยากครับนะฮะ ก็ซื้อมาแล้วไอ้ใช้ไปสักพักแล้วพังไม่เท่าไหร่ แต่พอจะใช้แล้วมันไม่ได้อย่างใจครับอ่าสว่านเจาะไม่เข้าเจาะอยู่นั่นน่ะอะไรเงี้ยครับ ไม่เข้า หรือว่าบางทีอาจจะซื้อพวกเครื่องมือพวกประแจอะไรเงี้ยอ้าวไขไปไขมาอ้าวรูดมั่งน็อตพังมั่งอะไรเงี้ยนะครับ ฉะนั้นในทัศนคติส่วนตัวผมในความเห็นส่วนตัวผมว่าเนี่ย เครื่องมือส่วนใหญ่ผมจะเลือกซื้อระดับกลางไปทางบนนะครับ มันจะคุ้มค่ากว่าที่เราจะซื้อเครื่องมือแบบราคาถูกนะครับ แล้วมาใช้ทำงาน จริงๆจังๆนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับจากประสบการณ์ที่ใช้งานมาก็หลายๆอย่างอยู่เหมือนกันนะฮะครับ แล้วคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จริง เพราะว่าราคาไม่ได้บวกไปจากป้ายนะครับ อ่า อย่างบางทีเราไปซื้อสินค้าที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่า บางโปรเนี่ยบางทีจ่ายสดถูกกว่าอะไรนี้ก็แล้วแต่นะครับ นี่เนี่ยการที่จะได้เป็นเจ้าของเครื่องมือที่สามารถใช้งานได้ดีนะครับ หรือวันหนึ่งเราอาจจะเก่งมากพออาจจะไปรับงานเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ก็ก็ว่ากันไปนะครับ เครื่องมือระดับเนี้ยตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับการใช้งานที่ DIY ที่จริงจังนิดนึงนะครับ แล้วก็ กึ่งๆมืออาชีพได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่เผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ <laughs> ว่าซื้อเครื่องมือมันก็มีที่ผ่อนได้ด้วยนะครับ ส่วนห้างที่ผมไปดูเครื่องมือเนี่ยหลักๆตอนนี้ผมเดินอยู่สามที่นะครับ ก็มี ไทยวัสดุก็บ่อยหน่อยโฮมโปรก็บ่อยคืออยู่ใกล้บ้านนะครับ อีกที่หนึ่งที่ผมชอบที่สุดคือที่ Hardware House นะครับ เป็น แหล่งรวมเครื่องมือที่ที่สุดยอดจริงๆนะครับ ก็ ยังไม่เคยรีวิว ใน YouTube นะครับ แต่ว่า เคยรีวิวไว้ใน Google Map นะครับ เป็นห้างขายเครื่องมือที่สุดยอดมาก มีทุกระดับราคานะครับ ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนถึงระดับมืออาชีพนะครับ มีโอกาสถ้ามีโอกาสได้ไปรีวิวนะครับ ก็อาจจะมาแชร์นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ ในการรีวิวนะครับ เครื่องมือที่ผมซื้อมาใช้งานนะครับ แล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์การใช้งานให้กับ เพื่อนๆที่เป็นสาย DIY อย่างเรานะครับ ก็ผิดพลาดประการใดขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ